ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาสอนทำนะครับ Galaxy Note 9 นะครับพร้อมปากกานะคะโทรศัพท์ Galaxy Note 9 นะครับตัวที่ผมดีไซน์เองก็จะมีแค่ตัว S Pen เนาะอันนี้เนี่ยผมไปหาโหลดมาจาก Google นะคะถ้าใครอยากทำเนี่ยก็ผมก็จะลงลิงก์ไว้นะครับในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุด ในคอมเมนต์แรก ถูกละในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะครับกับ ลิงก์ใต้ description box นะโอเคนะครับ นี่เลยนะครับจะทำตัว S Pen ก่อนนะครับอย่างแรกเลยเนาะ ผมก็จะตัดนะครับ อุปกรณ์เดี๋ยวนะครับเราอย่างแรกคือที่เราต้องใช้เนี่ยคือเราอันนี้เนี่ยผมบอกให้นะคะว่าห้ามเป็นกระดาษแบบบางนะต้องเป็นกระดาษแบบหนานะคะที่เหมาะสำหรับ Papercraft นะคะ ไม่ใช่กระดาษแบบบางๆเดี๋ยวผมจะหยิบตัวอย่างให้ดูถ้าเป็นบางมันจะเป็นอย่างนี้ แบบนี้นะคะมันจะไม่ค่อยย่นมันจะใช้ไม่ค่อยได้นะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นกล่องกระดาษนะคะกล่องกระดาษ เนาะหรือใช้เป็นแผ่นโฟมก็ได้นะคะ ผมว่าไม่ใช้กล่องกระดาษดีกว่านะจะใช้แผ่นเป็นแผ่นโฟมเองนะคะ แทนเนาะอันนี้เก็บไปแกล้งเพื่อนได้เลย นะคะถ้าใครอยากได้ iPhone 11 เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนทำนะคะคลิปหน้าเนาะ นี่เลยนะคะก็มีลิงก์สำหรับตัวปากกากับตัวเครื่องโทรศัพท์นะคะแต่จะมาคนละแผ่นนะ อันนี้เนี่ยไซส์นะคะที่คุณต้องปริ้นคือจะเป็นไซส์ B5 นะคะไซส์ B5 อย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็น A4 เนี่ยเครื่องจะใหญ่กว่าของจริงนะคะนี่ ตามที่เห็นแค่นี้ก็ใหญ่ละ น่าจะใหญ่กว่ารู้แล้วนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ก็ตัดแบบนี้ไปนะคะ ปุ๊บแบบนี้ให้เราติดกาวตรงดำนะคะส่วนให้เราพับตรงดำด้วยเนาะ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นกาวสองหน้าหรือไม่ก็กาวก็ได้นะคะ ในกรณีนี้ผมจะใช้สองแบบเลยนะคะหรือแล้วก็คัตเตอร์นะคะคัตเตอร์ใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะแล้วแต่นะ ถ้าเราจะทำงานของเราเหมือนถ้าเราทำเป็นงานส่งโรงเรียนเราต้องใช้แต่ถ้าเราแค่ทำเล่นๆเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เหมือนถ้าใครกำลังแบบ คิดว่าช่วงนี้โควิดระบาดแต่ว่าเพื่อนเราไม่เป็นโควิดเราก็เอาไปแกล้งเพื่อนได้นะคะสมมติว่าเพื่อนมีแล้วกัน Galaxy Note นะคะรุ่น Note 9 เราแกล้งเอาอันนี้เนี่ยไปโยนลงน้ำก็ได้นะ แล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็สลับอีกอันนะคะ แต่อย่าเอาของจริงไปโยนลงน้ำนะเดี๋ยวเพื่อนโกรธ ผมเคยแล้ววันนั้นอ่ะผมซื้อดัมมี่โมเดลมาแล้วเอามาแกล้งเพื่อน iPhone 6 สีดำ แกล้งเพื่อนนะเพื่อนโกรธเลย เพื่อนรู้ว่าเป็นของพอเพื่อนรู้ว่าเป็นของปลอมนะก็ขำไปด้วยนะครับ ก็อย่าไปเอาของจริงโยนลงน้ำนะถ้าโยนลงน้ำนี่คือเราต้องซื้อใหม่ให้เพื่อนเลยนะ โอเคนะ นี่เลยนะคะให้เราแปะกาวตรงดำก็ได้ ให้เราแปะกาวตรงจุดที่มันเป็นดำนะคะ นี่เลยแบบนี้นะ ตรง S Pen เนี่ยให้เราพับนะคะพับมันจะได้นูน S Pen มันจะได้เหมือนจริงนะคะ นี้เลยเนาะ นี่นะคะห้ามให้ นี่ให้อยู่ต้องอยู่ในดำอย่างเดียวนะคะ นี่เลยนะ นี่นะคะมันก็จะได้ S Pen ตรงนี้มาแล้วนะคะต่อไปตรงดำๆตรงนี้อีกที่เราตัดมานะคะ นี่เห็นไหม นี้นะคะ ตรงนี้ให้เราพับลงไปด้วยเลยดีกว่า แบบนี้นะคะแล้วก็ ต้องให้ตรงนี้กาวตรงนี้แห้งก่อนนะครับ ถ้าเป็นกาวสองหน้าทำต่อได้เลยนะครับ ก็ตัดกาวสองหน้ามาก็ได้หรือฉีกก็ได้นะคะ นี่นะ ก็ แกะกาวนะครับ ก็อยากบอกอย่างหนึ่งว่ามันก็อาจไม่เหมือนก็ได้นะคะของผมนะ ท่านผู้ชมก็อาจจะเหมือนกว่าก็ได้นะคะถ้าใครทำได้ไปทำแล้วนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนี่นะคะ ได้แล้วเราก็จะตัดตรงนี้นิดนึง ต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะโควิดเนี่ยโควิดระบาดนะ นี่นะคะ ก็จับ หมุนก็ได้นะ เอานี้ดีกว่านี้นะคะ <coughs> ถามว่าผมเคยทำไหมอันนี้ไม่เคยอันนี้คือครั้งแรกนะครับ ผมย้ำนะว่าที่ดีไซน์ผมดีไซน์เองไม่ใช่ S Pen นะคะให้เราเอาเทปใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้ผมเอาไม่ใส่ เอานี้เลยแล้วก็เอามา ม้วนรอบนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะได้ S Pen มาหนึ่งละ นะคะจะได้ตัว S Pen มาแล้วเนาะ เราจะดูกันลุ้นกันว่าใส่ ดูได้ไหมออกไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้นะคะ ต่อไปผมก็จะตัดตรงนี้นะตรงนี้ให้รูมันใหญ่ๆหน่อยเพราะมันใส่ S Pen ไม่ได้นะ นี่เราจะตัดแค่รูตรงนี้ไปนะคะ ส่วนตรงนี้ถามว่าต้องตัดไหม ก็ต้องตัดอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องตัดแบบนี้ไปเลยนะ ให้เราตัดให้มันเหลือตรงนี้ด้วย เพราะเราจะไปแปะตรงจุดด้านหลังนะคะ แต่ว่าระหว่างตอนนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งแปะ เพราะว่าถ้าเราใส่ S Pen เข้าไปเนี่ย มันจะขยับอะ มันจะ อยู่ไม่นิ่งนะคะ เราเลยต้องใส่แผ่นโฟมนะคะ เข้าไปนะ แผ่นโฟม เราเลยต้องใส่แผ่นโฟมเนาะ คือถ้าเราไม่ใส่แผ่นโฟมอะ คือข้อเสียของมันคือ เวลาถ้าเราบี้ไปมันจะไม่เหมือนนะคะ ถ้าเราทำอันนี้เนี่ยเอามาไว้เหมือนอะเรามีน้องก็ได้ หรือเราจะเอาไปให้เป็นของขวัญใครก็ได้นะคะ ทำเป็นของขวัญก็ได้ นะ แต่ต้องทำให้มันออกมาดีๆหน่อยนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยว ทำเป็นดัมมี่ก็ได้นะคะ อันนี้เอาไปใส่เคสก็ได้นะ แต่ว่าถ้าคุณมีร้านโทรศัพท์เนี่ย ตามที่ผมเคยบอกไปกับทุกคลิปนะคะ อันนี้ก็เอาไปใช้ได้นะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ คือให้คุณเอา ไปใส่เคสนะคะ คุณแค่เอาไปใส่เคสเนาะ หรือถ้าใครรู้จักเนี่ยลุงป้าน้าอาที่เขาเปิดร้านโทรศัพท์ก็อย่าลืมเอาฟีเจอร์นี้ไปให้เขาดูด้วยนะคะ เนาะ อันนี้เลยต่อไปนะ ตัดนี้มันก็ไม่เงียบเลยอะ เวลาตัดเสียงมันแบบ มันไม่เงียบเลยอะ เงียบหน่อยพี่ โอเค นี่เลยนะคะ อุ้ย แบบนี้นะ ต่อไปเนี่ยในการพับคือให้เราพับตรงนี้เนอะ ตรงนี้ S Pen ได้ไหม S Pen เนี่ยมันจะใหญ่กว่า ดูตรงนี้ อ่ะ เราจะดูกันว่า S Pen ฟิตไหม ขอให้ฟิต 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 อ่ะ S Pen ลองเสียบไปลองเสียบดู อ๋อ เดี๋ยวเราต้องพับตรงสีขาวๆก่อน ตอนนี้เนี่ยที่ต้องติดกาวคือสีขาวนะคะ เป็นจุดสีขาว เราจะดูกันว่าใส่สอดเข้าไหม เข้า เฮ้ย เข้า นี่ไง เข้า ส่วนถ้าสอดเข้าไปคือมันจะยาว ท่านผู้ชมดูดิ ยาวมากเลย ยาวมากเลยอ่ะ ก็ไม่ต้องให้สุดก็ได้นะคะ เพราะเวลาเราจะดึงเราก็จะได้ดึงปากกาออกมาได้เนาะ อันนี้น่าจะยาวเท่า Apple Pencil อ่ะ Gen 2 ไม่ก็ Gen 1 ผมจำไม่ได้ ผมมี Gen 2 Gen 1 ไม่มี iPad รุ่นผมอะคือผมก็ใช้เป็นแค่ธรรมดา ผมไม่ได้ใช้แบบ รุ่นที่กล้องมันมี2ตัว ผมก็ใช้โปรอะ 2018 ที่มันออกใหม่ ออกมาแล้ว 2019 นี่นะ มาเดี๋ยวเข้าเรื่องกัน ก็จะมาทำต่อนะคะ ตัดกาว2หน้า ตรงที่ต้องแปะคือตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวพอมีของ iPad เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำ iPad Pro เฮ้ย iPad มันก็น่าจะไม่มี นี่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าใครเนี่ยมีกระดานเขียน Xpad นะคะ เหมือนของผมนะ ก็เอาตัวปากกาที่แถมมาแล้วให้เราไปสอดตัวโทรศัพท์โน้ตของเราก็ได้ แต่ว่า แต่ตัวน้อง Xpad เนี่ยน้องจะเหงาหรือเปล่า ไม่เหงาก็ได้ให้น้องเอานี้ไปนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องสอดเลนแหลมๆเข้าไปด้วย แบบเดี๋ยวนะอ่ะให้น้องไม่เหงานะครับ สอดปากกาของสอดดินสอเข้าไปในเพนเข้ามาในปากกาซัมซุงนี่สอดได้สอดได้อื้อจึ๊บสอดเข้าไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ ลองหาให้มันสั้นอ่ะแล้วสอดเพนเข้าไปใน S Pen นะคะไม่เอาดีกว่าเราทำแค่นี้พอไม่ต้องให้ดีเทลมาขนาดนั้นแบบนี้นะครับ ก็จะได้ตัวปากกามาแล้วเหมือนเดิมปากกาก็ยังเหมือนเดิมแล้วติ๊กเกอร์มาแปะเล่นโอเคนะคะ ตรงนี้เลย เห็นตรงนี้ไหมที่มันยื่นออกมาให้เราแปะตรงขอบนะคะ ให้มันจะได้เป็นนูนของจริงนะต่อไปเราก็จะแปะอย่างนี้ไปเนาะเดี๋ยวจะต้องแบ่งกาวสองหน้า จะแบ่งกาวว้ายกาวสองหน้ากันแปะตรงนี้ ตรงนี้อู้ลืมอย่างนึงมันเป็นโฟมแผ่นโอเค เอา กระดาษ อีกแผ่นนะนี่ไง ตัว Note 9 Galaxy Note 9 นะครับ Galaxy Note 9 เราต้องทำแผ่นโฟมก่อนมาเข้าที่นะครับ ถามว่าแผ่นโฟมเนี่ยเล็กกว่าโทรศัพท์ได้ไหมก็ได้อยู่นะ ให้เล็กกว่าโทรศัพท์ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแล้วแต่คุณ เราดูก่อนแต่ถ้าใหญ่กว่าโทรศัพท์มันจะใส่ไม่เข้านะ นี่นะคะอันนี้เหมือนเท้าแล้วอันนี้เป็นรองเท้านะคะ ต้องใส่เข้าไปนะคะเป็นไส้คือเราไม่ใส่ก็ได้แต่ว่า S Pen มันจะขยับเขยื้อนแล้วพอเราเปิดมาอ่ะ S Pen หายก็ต้องรื้อแล้วก็ทำใหม่อีกนะคะ เปลืองกระดาษด้วยเปลืองหมึกด้วยเปลืองต้นไม้อะกระดาษทำมาจากต้นไม้ เปลืองหมึกด้วยอะ แล้วก็เปลืองเงินอีกอะเพราะเราต้องจ่ายเงินไปซื้อกระดาษอีกโอ้ย ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ากว่าผมจะทำตัว S Pen เอ้ยไม่ใช่กว่าผมจะดีไซน์ตัว S Pen เนี่ยยาก ลำบากมากท่านผู้ชม ยากลำบากมากเลย อันนี้ก็ยัง สูงไม่หน่อย สูงกว่าตัวโทรศัพท์ โอเค นี่นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ย ก็ตัดต้องตัดให้มีที่สำหรับน้อง S Pen ด้วย นะคะน้อง S Pen น้อง ปากกาเนาะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะ อ่ะ นี่ดูสิ ยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ยังไม่ได้ นี่ไงตรงนี้ อ่ะมันก็ยังไม่ได้อีกใช่ไหม เราก็ต้องใส่อีกชั้นนะคะท่านผู้ชมต้องใส่อีกชั้นด้วยนะ ต้องใส่อีกชั้น นะคะ อันนี้เนี่ยผมเตือนไว้ก่อนเลยนะถ้าเราเอาโทรศัพท์ปริ้นมาไซส์ A4 ก็ได้แต่ว่า S Pen ก็ไซส์ B5 ก็ได้มันจะได้เล็กกว่า ตัวโทรศัพท์นะ จะ ใส่สองชั้นเลย ปึ๊บ ใส่ชั้นตรงนี้เข้าไป ตรงนี้นะคะให้มันมี รูมีลายอะไรหน่อยเนาะ ท่านผู้ชมซัมซุงเวลา <coughs> สปอนเซอร์เขาต้องสปอนเซอร์ K-pop ง่ายสุดเพราะซัมซุงของเกาหลี อันนี้ไม่ใช่มุกนะ อันนี้เรื่องจริงท่านผู้ชมเราจะมาเล่าเรื่องของซัมซุงให้ S9 เอ้ย Note 9 ผมชอบเพราะมันมีปากกาดีเนาะมันเหมือน iPad Pro อ่ะ เหมือน Galaxy Tab อ่ะ iPad Pro มันก็เหมือน Galaxy Tab นะคะ แต่ว่าจาก S Pen ก็กลายเป็น Apple Pencil แทนนะทำไมเขาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เรียกว่า iPen เลยอะ เพราะมี S แล้ว S ก็ย่อมาจาก Samsung ส่วน i ก็ย่อมาจาก iOS ไง พอ Apple ก็เรียกว่า iPhone iPad นู่นนี่นั่น เนาะ ถ้าเขาเรียกว่า iTablet จะดีกว่าไหม ก็ดีกว่าแหละ ผมชอบชื่อ iTablet นะ แต่มันจะยาวไปอ่ะ กดยากไปด้วย นี่ก็ไม่เป็นไรเข้าเรื่องสักทีเลย ต่อ ไม่เอาก็ต้องต่อเลย แบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเราเอาไปใช้ตรงตอนงานเชงเม้งก็ได้นะคะ ที่เราเอาอันนี้ไปเผา เอาไปเผาตอนงานเชงเม้งอะนะคะเราพับนี้เอาไปเผาตอนงานเชงเม้งก็ได้ คุ้มดีนะฟรีด้วย มันสมมุติว่าอะเราอยากได้โทรศัพท์รุ่นนั้นละแต่เรามีรุ่นที่ใหม่มันใหม่กว่ารุ่นนั้นแล้วคิดว่าเออรุ่นนี้มันก็ไม่ค่อยหนุกเหมือนเรามี iPhone 11 แต่ว่า 11 ธรรมดา แต่ว่าเรางบของเราคือห้ามเกิน 20,000 แล้ว ที่สองไม่ห้ามเกิน 20,000 คือที่ซื้อได้คือมีแค่ S10 Lite อะไรแบบนี้แบบเนี้ย เราก็ทำเป็นโมเดลกระดาษขึ้นมาก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าคุณเอากระดาษสติกเกอร์มาเนี่ยเราจะทำ screen wrap ก็ได้ถ้า screen wrap คือเป็นเหมือนเปลี่ยนสีโทรศัพท์นี่เราก็ทำตัวเครื่องเสร็จละต่อไปเราจะเอา S Pen นะคะ มาเสียบเข้าไปกับตัวเครื่อง ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เลย Galaxy Note 9 นะคะ ถ้าใครต้องการทำเนี่ยผมก็จะลงลิงก์ไว้นะคะ แต่มีแค่สีม่วงสีเดียวเนาะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย